ครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้นะครับรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับรถสวย สี่สิบ แรงใช้งานน้อยใช้งานแค่ สองร้อย ชั่วโมงนะครับรถแท้ไมล์เดิมๆนะครับไมล์แท้ๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับ สีสันนะครับ เดิมทั้งคันนะ ยังเงาๆอยู่เลยนะครับตาฟงตาไฟนะครับเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ คันนี้สบายใจได้เลยนะครับ ใช้งานน้อยจริงๆนะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับตัวรถตอนมาตอนแรกเป็นตัวเปล่านะครับแล้วก็ ใส่ใบดันใหม่เข้าไปนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ล้อหน้าเลยนะครับกระทงกระทะเดิมหมดนะครับหัวน็อตสวยๆเลยนะครับ เนี่ยดูไอ้สติกเกอร์ที่มันติดกระทะล้อตอนรถใหม่นะครับยังอยู่ครบนะครับ รถเจ้าของยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับเนี่ยน้ำมันโค้งน้ำมันเครื่องกองเกิงอะไรที่ยังเป็นของที่มันติดรถติดโรงงานมานะครับยังไงอย่างนั้นเลย แต่เดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกองทุกอย่างให้ใหม่นะอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เบาะเดิมนะครับ เนี่ยแผ่นด้านหลังท้ายเบาะเดิมนะครับ รถแท้ๆนะครับเนี่ยดูนะครับ ผิวสัมผัสตรงพวงมาลัยนะครับ อ่า ยังมีผิวสัมผัสอยู่นะครับ ยังไม่เคยแกะเลยนะครับท่อนคลัตช์อะไรพวกนี้ฝากงฝาเกียร์นะครับเนี่ยพวกนี้สีเดิมๆนะครับ อันนี้เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับแต่ก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับเกือบเกือบสองแสนเลยนะครับ ด้านท้ายเดิมๆนะครับ มาร์คโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับดูง่ายนะครับรถไม่ได้ลงน้ำไม่ได้ลงนาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ เนี่ยสวยๆเลยนะครับ หัวน็อตนี่ยังเงาๆอยู่เลย สำหรับใครที่หารถสภาพ ใหม่ๆหน่อยนะครับบางทีแบบ เออลงทุนไปแล้วนะครับ ไม่อยากจะต้องมาจุกจิกปวดหัวซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับนี่เอารถใหม่ๆไปนะครับ ไม่จุกจิกแน่นอนนะครับแล้วก็ ประหยัดไปได้เยอะนะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาก็ เจ็บแทนมาให้เราละนะครับ นี่ได้รถสภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะครับ อ่ะคันนี้นะครับรถปีหกห้านะครับใช้งานสองร้อยชั่วโมงนะครับจริงๆนะ แล้วก็มีใบดันหน้าแล้วก็มีผานพวนนะครับของตาช้างนะครับผานห้านะครับผานก็สวยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นะครับแล้วเดี๋ยวลองขับต่อ สองร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับ อ่า โอ้โหเรียกว่าสภาพหวานเจี๊ยบนะครับ รถใหม่เลยนะครับใหม่ๆเลย คือแบบว่าซื้อรถใช้เองนะครับ จะออกใหม่ก็เสียดายนะครับ นี่ เหมือนได้รถใหม่นะครับ คือแบบ feeling ความรู้สึกนะครับถ้าเกิดได้ขับเนี่ยมันก็ยังเหมือนรถใหม่นะครับผม แต่เราประหยัดไปได้เกือบสองแสนละ เดิมๆคลิปมาดูนะครับสำหรับ แอล สี่สิบ นะครับ หนึ่งแปด เอส พี นะครับ อ่ะว่าด้วยเรื่องของจุดสัมผัสก่อนนะครับ จุดสัมผัสดีเลยนะครับเหมือนรถใหม่แหละนะครับ อ่าทุกอย่างตึงหมดนะครับ ไปนะครับ เกียร์ไฮกัน เกียร์หนึ่งนะครับ รถนี่สภาพดีเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับลองขับไปเฉยไปงั้นแหละ อันนี้เกียร์สามนะครับ อ่าอันนี้เกียร์สี่ อ่า เอาเดี๋ยวผม จอด พาดูผานตัวคู่ตัวเขาก่อนนี่นะฮะ นี่พันห้านะครับตาช้างนะครับตรงรุ่นมันเลยนะครับที่มันติดรถมานี่แหละนะครับ จานเต็มนะครับนี่ดูใบคัดท้ายนะครับเต็ม สวยเลยนะครับผานสวยเลย อ่านี่เป็นผานของเขานะครับ พันห้า คือ คันนี้ได้ไปก็ไม่อายใครอ่ะไม่อายข้างบ้านนะครับ ยิ่งถ้าเกิดแบบ เอาไปใช้งานเองอ่ะ แจ๋วเลย เพราะว่า ความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับมันยังใหม่อยู่ เอาไปคนงานใช้ก็เสียได้หน่อยๆ แต่รถพวกนี้ซื้อไปอ่ะมัน มันตัดเรื่องซ่อมไปเลยไง มันไม่ต้องไปเอ่อ คอยซ่อมอะไรเหมือนรถเก่าๆ ซื้อรถเก่ามากก็นะซ่อมหนักก็เนี่ยพอๆกับซื้อรถใหม่อ่ะ อ่ะโอเครถดีเลยนะครับคันนี้ ถ้าชอบก็จัดนะครับประหยัดทำไมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ คันนี้ถ้าเกิดไว้ใจผมนะครับ จองออนไลน์ได้เลยนะครับ รถสวยจริงๆนะครับแล้วก็ไมล์แท้จริงๆนะครับ เออ ถ้ายังไงก็วิดีโอคอลมาดูรถก่อนก็ได้นะครับให้ดูว่าเออมันมีรถจริงๆนะครับค่อยโอนมัดจำนะครับแล้วก็ถ้าจะโอนก็โอนเป็นชื่อบัญชีร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับไม่ต้องโอนเข้าบัญชีส่วนบุคคลนะครับผม จะได้สบายใจนะครับ อ่ะนะครับคันนี้รถปีหกห้านะครับตัวรถมีใบดันหน้าใหม่นะครับแล้วก็ผันพวนห้านะครับตาช้างนะครับ รถสองร้อยชั่วโมงนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนกรองทั้งหมดให้เช็คไฟให้นะครับคือแบบรถพร้อมใช้งานเลยแหละรถใหม่เลยแหละนะครับสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับแอดไลน์ ไอ ดี นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งครับ